โรงเรียนเราไปประมาณนี้นะครับก็ผลิตบุคลากรนะครับต่อการศึกษาต่อโรงเรียนนะครับ ก็มาเป็นที่โรงเรียนที่ ระดับใหญ่นะครับเป็นระดับ มัธยมต่อไปในอนาคตข้างหน้า ซึ่งก็เพื่อความร่วมไม้ร่วมมือของบรรดาพี่น้องเราพุทธลงข้างบนในช่วง4 โมง ต้นมา แล้วก็ได้ถวายเพลงที่เรียบร้อย นะครับการเลือก จะต้องมีอาคารเรียนหลังใหม่ นั้นจะรองบประมาณจากทางราชการอย่างเดียวนั้นก็ไม่ครับได้มีมติตกลงปรึกษาหารือกันเป็นที่เรียบร้อยจัดตั้งเป็นผ้าป่าในวันนี้นะครับก็รวบรวมกันหลายสายนะครับหลายสายมาพร้อมกันในวันนี้ ซึ่ง
รอบนี้ได้จังหวะรำวงจ้า ให้มาจอด ความว่าเรา อยากได้เพื่อน้องมาประคอง
ผ้าป่าสามัคคีพร้อมๆกันหลายๆต้นนะครับผ้าป่าก็เรียกเป็นต้นนะครับเนาะ เพื่อที่จะร่วมสมทบทุนในการก่อตั้งผ้าป่าสามัคคี ในการสร้างอาคารเรียนหลังใหม่อะไรอย่างนั้นนะครับก็วันนี้ก็